กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้มาพบกับเซลล์ต้นอีกแล้วนะเดี๋ยวไปส่งมอบกันโอ้โหดีนะลูกค้าโทรหาผมนะครับไม่ไม่ใช่ผมผมมาโทรหาลูกค้า ถามว่าลูกค้าถึงไหนแล้วครับลูกค้าบอกว่าเซลล์ต้นใส่ไฟท้ายผมยัง ลืมลืมใส่ไฟท้ายให้ลูกค้า <laughs> ดีนะลูกค้าเตือนก่อนนะไป เดี๋ยวเราไปใส่ไฟท้ายกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศส่งมอบสำหรับวันนี้กันเพราะว่าลูกค้าเดินทางมาไกลนะจากจังหวัด บึงกาฬเลยนะครับก็ น่าจะถึงช่วงบ่ายๆนะครับของวันนี้เดี๋ยวเราไปส่งมอบแล้วก็เดี๋ยวไปดูรถสวยๆคันคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะที่ทำเต็มระบบแล้วก็ทำออกมาแล้วเนี่ยต้องบอกว่าสวยงามสดใสนะครับใส่แม็คLensoหน้าหลังเลยด้วยคันนี้แล้วก็ จัดทรงย่อเต็มระบบสวยงามไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมเตรียมส่งมอบครับคุณผู้ชม ไฟท้าย แอล อี ดี อีกแล้วนะขายดีจริงๆ นะขายดีลองมาจากรถก็ไฟท้าย แอล อี ดี นี่แหละ นี่พี่โมกำลังเปลี่ยน ข้างนู้นนะฮะ ก็ทั้งความสว่างความสวยงามของตัวรถนะฮะกับไฟท้าย แอล อี ดี ของเดิมก็เท่าไหร่พี่โมดจำได้ไหม พันกว่าบาท
ไหน
ของเดิมอ่ะของของของอันตัวธรรมดา
ไม่แน่ใจเหมือนกันเขารู้สึกเลยแค่ตรงนี้
เพราะไม่เคยเช็คราคาของเดิม นี่ สวยไหม เป็นรถคอกนะครับคุณผู้ชมวันนี้ นี่เช็ดอย่างดีเลยนะผมบอกเลยว่า เช็ดอย่างดีเดี๋ยวออกไปแค่ตรงนี้เท่านั้นแหละ <laughs> จะไม่ได้เห็นภาพนี้แล้วนะฮะเพราะบอกแค่ว่าแค่ขยับนะเท่านั้นครับเละแน่นอนเพราะว่าฝนตกนะครับตั้งแต่เช้านะเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดนะครับสวยมากนะคันนี้สวยมากสวยมาก นี่ดูครับ ดูดุดันดันทรงสวยๆเลย ไฟท้าย แอล อี ดี ของเดิมก็จะเปียกมากนี่ ฝนมันตก คู่ละ เก้าพัน กว่าบาทดู เหยียบเบรกสวยมาก นี่พอเหยียบเบรกพี่มดเหยียบเบรกให้อีกทีหนึ่ง นี่หลายๆคนสงสัยนะเวลาเหยียบเบรกแล้วข้างล่างจะเข้มไหมไม่เข้มนะเข้มแค่ข้างบนพี่มดลองปิดไฟหน้าให้หน่อย อันนี้ปิดไฟหน้าแล้วเหยียบเบรกมันก็จะติดแค่ข้างบนพี่มดเปิดไฟหน้าหน่อยครับ อ่าพอเปิดไฟหน้าปุ๊บข้างบนข้างล่างติดพร้อมกันแต่พอเหยียบเบรกจะเข้มแค่ข้างบน อ่านะครับฉะนั้นไฟที่เหยียบเบรกแล้วขึ้นจะเป็นไฟข้างบน นะครับคุณผู้ชมค่ะก็มารับรถแล้วครับคุณผู้ชม อ่าเดี๋ยวลูกค้า อันนี้ออกมาตั้งแต่กี่โมงครับ
เจ็ดโมงเช้าครับ
เจ็ดโมงเช้าก็ หกชั่วโมงได้มั้งครับหก
เจ็ดชั่วโมง
เนาะ เดี๋ยวลูกค้ายืนตรงนี้ได้เลยครับผม
มาแม่จับ
อ่ะเดี๋ยวเสียเสีย ครับอ่ะ โอเคครับถอดแมสออกได้เลยนะครับผม ถอดไหม
ก็สิหูจัก
<laughs> โอเคครับมองกล้องนะครับหนึ่งสองสามครับ กดไลค์ครับ ครับผมหนึ่งสองสามครับ โอเคครับผม พี่ยาพี่ยาฝากหน่อย เดี๋ยวผมพาลูกค้าเช็คอุปกรณ์ก่อนเนาะ ไฟตัดหมอกนะครับเป็นตัว แอล อี ดี นะครับแสงสีขาวตัว แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ล้อแม็ก นะครับเป็น Lenso แท้นะครับ ดี วัน เอฟ ซี เนาะ
ครับ
น็อตม่วงครอบเบรกม่วงอะไรพวกนี้หมดนะครับแล้วก็ยางใหม่สองสามห้าห้าสิบ นะครับพี่อาฝากเก็บอันนี้หน่อย
ลูกค้าถ่ายรูปยัง
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว แล้วก็ ล้อหลังเป็น Lenso นะครับ
ครับ
อายางมิชลินแล้วก็อาย้ายหูแหนบหน้าขึ้นหนึ่งนิ้ว
ครับผม
นะครับตัวนี้ดามกระบะ เรียบร้อยนะครับดามบนดามล่างเนาะ
ครับ
แต่ดามบนมันน่าจะมองไม่เห็นแล้วแหละเพราะว่าไอตัวกระบะมันปิดหมด
ครับ
นะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับเปลี่ยนเพิ่มเนาะเป็นของเบิกใหม่
ครับ
นะครับแล้วก็โช้ค ตรงคู่หนึ่งแล้วก็ไขว้สองคู่
ครับ
นะครับสกี แหนบยี่สิบมิลข้างละห้าตัว ตรงเตงบุลเหล็กย่อ
ครับ
นะครับแล้วก็คอกเมตรสามห้า เหล็กสับท้ายโซ่ กรล็อกฝาท้ายสแตนเลส
ครับ
นะครับเรียบร้อยหมด ครับก็ตามที่ลงรายละเอียดเลย
ครับ
อันนี้ส่วนมากจะวิ่งแต่ของตัวเองใช่ไหมครับ
<laughs> วิ่งของตัวเองไม่ได้วิ่งของ
นี่ไอ้ดำความใจ
ออกไปวิ่งของตัวเอง
อันเนี้ยผมยังไม่ได้เติมลมสำหรับบรรทุกให้นะครับ
ครับ
คือเติมวิ่งปกติเดี๋ยวถ้าลูกค้าบรรทุกก็เติมเพิ่มหน่อย
ครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเติมกันอยู่ประมาณสักร้อยยี่ร้อยสาม
ครับ
ร้อยสามสิบปอนด์ประมาณนี้ถ้าสี่ห้าตัน
มันบ่เจ็บอ่ะนะ
มันยังมีช่วงที่ให้ตัวอยู่ครับไอ้ช่วงเนี้ยที่แหนบมันยังไม่พิงนะครับ ผมว่าใส่ไฟ แอล อี ดี แล้วรถสวยขึ้นเยอะเลย <laughs> ลูกค้าเปลี่ยนกันหลายคันมากไอ้ไฟ แอล อี ดี ครับ
เป็นรีวิวนั่นนะครับก็เลยเปลี่ยน
เนาะสวยเลยครับ
อยู่ว่านะ
เดี๋ยวลูกค้าภายในอีกนิดนึงเดี๋ยวผมอธิบายการใช้งานลูกค้าเชิญด้านคนขับนะครับ
ใส่แต่ร่มเนี้ย
ก็ อย่างอื่นก็ปกติหมดเนาะเรื่องแอร์ปุ่มหมุนอะไรพวกนี้
ครับ
จะมีแค่เรื่องเกียร์เวลาเข้าเกียร์ถอยยกตรงนี้ขึ้นดันซ้ายสุดผลักขึ้นไปข้างหน้า นะครับผม อันนี้อ่าซองนะครับเอกสารเนาะหนังสือรับรองการซื้อขายอยู่ในนี้นะครับผมแล้วก็ อ่า
โอ้โหน้อยเดียว
อันนี้จะเป็นใบรายการของการรับประกันพวกเพลา
ครับผม
แล้วก็พวกนี้จะเป็นใบของเลขตัวถังเครื่องรถนะครับของลูกค้า วาย ซี หนึ่งสามเก้าเจ็ด เนาะตัวเลขเครื่อง
ครับ
นะครับอันนี้เป็นใบรับประกันของตัวพวกแม็กไลเนอร์อะไรพวกนี้
ครับ
นะครับเดี๋ยวใส่ไว้ให้ในรถเดี๋ยวผมเอาสมุดรับประกันให้อีกทีหนึ่งครับ
ครับ จะจับเดี๋ยวก่อน
<laughs> เพราะว่าลูกค้าออกรถคอกผมไปอ่ะมีแต่โทรตามเอาป้ายขาวทั้งนั้นเลย
คุณว่าหัน คุณว่ามันเขียนได้อยู่อันนี้มันเขียนมาได้
ครับ
แค่เสียสี่ร้อยยังไงสี่ร้อยได้เก็บเงิน
พักเข้ากันเลย
ขอบคุณมากเลยนะครับเดินทางปลอดภัยครับเดินทางปลอดภัยครับพี่ขอบคุณครับ
เติมน้ำมันให้เท่าไหร่เจ๊ต้น
อ่าจริงๆอ่ะผมมาเติมให้ สองพัน แต่มันต้องใช้วิ่งเข้าอู่ด้วยมันอาจจะเหลือประมาณครึ่งถังครับตอนนี้ครับ นี่ครับ ขอบคุณนะครับเดินทางไกลเลย นี่ครับสวยๆกับบึงกาฬนะฮะขอบคุณลูกค้ามากๆเลยที่มาใช้บริการกับเซลต้นนะครับผมจัดสวยๆไปอีกหนึ่งคันนะคอกแหนบเพลาลอยนะคิดถึงเซลต้นได้เลย <laughs> ขอบคุณนะครับ ครับก็ลูกค้าเดินทางมาออกมาตั้งแต่เจ็ดโมงนะฮะจากจังหวัดบึงกาฬนี่ บ่ายสองบ่ายสามเพิ่งมาถึงนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับคุณผู้ชม กราบสวัสดีนะครับผม